สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P A J 7 นะครับผม อ่านะครับ วันนี้นะฮะเราจะพามาดูภารกิจนะครับ Mirror World กันนะฮะภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจง่ายๆนะครับทุกคนได้คะแนนความสำเร็จถึง ยี่สิบ คะแนนเลยนะครับ ทุกคนสำหรับภารกิจนี้เนาะว่ามันทำยังไงนะครับทำตรงไหนนะครับอ่ะแล้วก็จะมีการรับตัวละครฟรีนะฮะเนี่ยตัวละครนี้นะฮะตัวละคร Anna นะครับทุกคนเป็นตัวละครฟรีนะครับสามารถทำภารกิจเพื่อรับได้นะครับอ่าเราก็จะไปดูการทำภารกิจ Mirror World กันก่อนนะครับว่ามันจะทำกันยังไงนะครับอ่าพร้อมแล้วเราก็ไปอ่านะครับอย่างแรกเราเข้าไปที่ความสำเร็จนะครับ ทุกคนนี่ครับเข้ามาที่ความสำเร็จลงมาที่ด้านล่างนะครับ จะอยู่คำว่าที่รวมนี่ครับตรงนี้นะครับเราก็เลื่อนลงมาเลยนะครับทุกคนนี่ครับ ภารกิจ Mirror World นะครับนี่ครับมันก็จะให้เรา กำจัด monster Mirror นะครับก็รวมสามตัวทุกคนอ่าสำหรับอันแรกนะครับ ส่วนที่สองก็ให้เราทำการเปิดกล่อง H นะครับรวมหนึ่งกล่องนะทุกคนนี่ครับภารกิจนี้นะครับเป็นภารกิจง่ายๆทุกคนสำหรับที่ใครรวบรวมคะแนนความสำเร็จนะฮะอันนี้ได้ถึงยี่สิบคะแนนเลยครับกับตั๋วอีกหนึ่งใบทุกคนนี่ครับ แล้วก็มาดูวิธีทำอันแรกนะครับนี่ครับมันก็ให้เราทำการกำจัด monster Mirror สามตัวนะครับนี่ฮะเราก็มาที่ค่ายก็ได้นะครับหรือว่าเราที่เราจะไปฟาร์มบนเกาะก็ได้นะครับบนเกาะลอยฟ้าก็ได้นะครับแต่บนเกาะอาจจะแย่งกันสักหน่อยนะครับเราก็ลงมาฟาร์มที่ค่ายก็ได้ครับค่ายมันเยอะนะครับเนี่ยเราก็กำจัดไปเลยครับสามตัวครับ monster ครับนี่ฮะเราก็ทำการกำจัดไปเลยนะครับนี่ฮะ สามตัวเท่านั้นนะครับอ่ะต่อมาก็เป็นภารกิจที่สองนะครับก็คือการเปิดกล่อง H ครับเปิดกล่อง H กล่อง H ก็คือกล่องนี้นะครับบนมันจะอยู่บนเกาะเท่านั้นนะครับสำหรับอันนี้นะฮะ เราก็ทำการเปิดหนึ่งกล่องไว้เลยครับเปิดไปได้ครับเปิดไปเลยครับนี่ครับแค่หนึ่งกล่องนะครับก็จะสำเร็จภารกิจครับง่ายๆนะครับทำตามผมสองอันแป๊บเดียวครับได้แล้วครับภารกิจง่ายๆครับนี่ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะ นี่ครับไม่ยากเท่าไหร่ครับต่อมาก็เป็นการรับ ตัวละคร Anna นะครับตัวนี้นะครับมันรับยังไงมันทำยังไงเพื่อจะให้ได้ตัวละครตัวนี้นะครับมันก็ไม่ยากครับนี่ฮะ นี่ครับให้เรามาทำภารกิจตรงนี้ครับภารกิจ Mirror World ตรงนี้นะครับนี่ครับเพื่อรับตัวละคร Anna นะครับนี่ฮะ มันก็ทำง่ายๆนะครับให้มันจะให้เราทำอะไรมั่งนะครับมันก็ ไม่ยากครับเนี่ยมันจะให้เรา login ห้าครั้งนะครับกำจัดศัตรูสิบสองคนเพิ่มเพื่อนหนึ่งคน login หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วก็ว่ากันไปครับถ้าสำเร็จหนึ่งแมตช์สามแมตช์สิบแมตช์นะครับนี่ฮะแล้วก็นี่ฮะใช้เวลาในเกม เนี่ยครับครบสองร้อยนาทีนะฮะเดินทางด้วยพาหนะ สองพัน เมตร ห้าพัน เมตรเนี่ยฮะแล้วก็จะมี แชทกับเพื่อนหนึ่งคนอะไรอย่างนี้ร่วมที่กับเพื่อนหนึ่งแมตช์นะครับเนี่ยครับมันก็เป็นภารกิจง่ายๆนะครับมันก็จะให้ตั๋วแรกตัวละครฟรีมานะครับเป็นสะสมเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับตรงด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันก็ให้เราทำการสะสมอะไรนะครับเนี่ยครับนี่ฮะพอเราจะแลกนะครับเราก็กดตรงรูปหนังสือเนี่ยครับตรงด้านซ้ายเนี่ยครับกดเข้าไปได้เลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยทุกคนพอเข้ามานี่ครับตัวละครมันก็จะให้เราแลกเนี่ยฮะแลกตัวละครใช้หกร้อยใช่ไหมหกร้อยกว่า ยู ซี เนี่ยถ้าใครใครไม่มีตั๋วฟรีก็ใช้ ยู ซี กดซื้อได้นะครับนี่ฮะของก็จะมีฮะโอ้แต่ให้ชุดมาน้อยมากครับ Anna นะครับนี่ฮะ นี่ครับทุกคนได้มาสองชุดนะครับสำหรับชุด Anna นี่ฮะ ชุดแรกก็มาจากตัวละครนี่ก็มีท่าเต้นนะครับนี่ฮะก็มีท่านี้ครับท่าแรกนี่ครับท่า Anna เครียดนะฮะเห็นไหมฮะ นะครับ อันนี้เป็น Anna เต้นนะฮะท่านี้นะฮะนี่ฮะเป็นไงฮะโอ้โหก็โอเคครับถือว่าโอเคครับนี่ฮะ อ๋อมีท่า Anna มองไกลครับท่านี้นะครับอันที่นี้เป็นท่าเต้นของ Anna เนาะอ๋อ นี่ฮะแล้วก็จะมีพวกเสียงของ Anna อะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นแพ็คนะครับนี่ครับนี่ครับเราก็กดทำการแลกไปเลยครับหรือว่ากดซื้อก็ได้ครับแต่ผมแลกนะเพราะผมมีตั๋วครบเนาะเนี่ยครับก็ทำภารกิจง่ายๆครับทุกคนเอาตั๋วมาแลกนะครับ เนี่ยครับแค่นี้ก็ได้ตัวละครฟรีมาใช้แล้วครับเนี่ยฮะอ่านี่ครับเห็นไหมฮะ ง่ายๆครับไม่ได้ยากอะไรมากมายครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็มาดูกันนะครับนี่ฮะ นี่ครับส่วนของส่วนอะไรก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครอันนี้ก็เป็นชุดเป็นอะไรใช่ไหมอันนี้ผมมีชิ้นส่วนผมก็จะเปิดไปเลยเนาะอ่านี่ผมก็เปิดไปเลยสำหรับชุด Anna นะครับนี่ครับ เปิดไปได้เลยนะฮะพวกชุดพวกอะไรนี่ผมก็เปิดไปเลยครับผมมีชิ้นส่วนอยู่เนาะ นี่ฮะแล้วก็มาเป็นพวกท่าเต้นท่าทางนี่ครับเนี่ยมีชุดสองอันนี่ฮะ มันก็จะโอเคครับเนี่ยฮะแล้วก็มีท่าเต้นท่าอะไรนี่ก็ถ้าผมเอ้ผมมีชิ้นส่วนอันแรกกันท่า Anna เครียดนี่ผมต้องรอเวลห้าก่อนเนาะถึงจะเปิดได้ตัวละครเวลห้านะอันนี้ผมก็แลกไปเลยท่าเต้น Anna เนี่ยนะครับ นี่ท่านี้ก็ต้องรอเวลห้าอ่าอันนี้ท่า Anna มองไกลก็เปิดไปเลยครับอ่า นี่ครับอ่าส่วนแพ็คเสียงนี่ต้องรอเวลสองทุกคนถึงจะเปิดได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำภารกิจแล้วก็แลกตัวละคร Anna นะครับก็ใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ